สวัสดีครับพี่น้องผมอยู่ครับผมหนึ่งอีสานคือเก่าครับพี่น้องผม เมื่อนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องผมพาพี่น้องมารดน้ำนะครับ เอาพระลงนะครับรดน้ำขอพรพระเอาน้ำหอมน้ำหอมมา พระลงมาขอพรครูบาอาจารย์องค์สมรักษา ที่ปกปักรักษาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะครับ ของเราที่สถานเฮาเข้าห้องอยู่หม่องเศร้านะครับ พี่น้องผม แต่ว่ารดน้ำหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ อ่าครูบาอาจารย์ ว่าเป็นพระพระใหญ่องค์น้อยองค์ใหญ่นะครับพี่น้องผมมาขอพร อ่า ให้เหตุการณ์เหตุงาน ในวันขนาดหลังจากสงกรานต์โอ้ในสารก็ได้ก้มลงกราบกับอธิษฐานเอานะครับ สาธุเด้อว่าท่านว่าอ่าขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขกายสบายใจจะเล่นรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ไปทางใดมีคนหักคนหอมคนชื่นชมนิยมชมชอบเมตตาและสงสารให้เจริญงอกงามในหน้าที่การงานให้มีกินมีใส่จะขาดมือเงินทองจะขาดเขินมีโชคมีชัยทุกสิ่งทุกอย่างตลอดปลอดภัยเดินทางไปไสมาไสนะครับพี่น้องผม เลยรดน้ำดำหัวขอพรในครอบครัวนะครับพี่น้องผมอ่าก่อนที่เริ่มทำงานวันต่อไปนะครับ พี่น้องผม อ่าบ่ได้ไปไสครับพี่น้องผมอยู่บ้านนะครับบ่ได้ไปเที่ยวไสบ่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับเลยว่าอยู่บ้านอยู่ช่องนี้นะพักผ่อนไปในตัวอ่าหลังจากนั้น วันที่สิบแปด สิบเก้านะครับก็เลยเริ่มดำเนินการเฮ็ดงานต่อนะครับ เอาครับพี่น้องกลับบ้านกลับซองเลยเริ่มรดน้ำ เอาพามาสรงน้ำเด้อพี่น้องขอพร อ่าครูบาอาจารย์ผู้ปกปักรักษาน้ำพ่อสมให้เย็นอ่าเฮ็ดจะได้ก็ได้นะครับพี่น้องผมขอพรเพิ่นแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่อ่าซึ่งนี่สารนี่รดนี่แล้วก็สิไปหาพ่ออีกคนนึงครับอยู่อ่าในซอยนะครับพี่น้องผมอ่าไปรดน้ำดำหัวขอพรเพิ่นคือกัน อ่าหลังจาก ห่อนหลายมือนะครับอืมทั้งห่อนทั้งเอาโอ้บ้าว่าไปหาเล่น สงกรานต์คือว่าว่าขึ้นไปขึ้นมามันคือเงียบเหงาแท้กรุงเทพมิดจีดีอยู่ออกไปหน้าซอยนะครับ นี่ก็ขอโชคขอลาภโอ้เบิ่งกันนะว่าคือสิได้ตัวดีอยู่บ่จักคือเห็นหลวงพ่อเพิ่นให้เต็มกระจกอยู่ว่าซั่นว่าเอาได้ตัวดีก็คันแม่นก็ฝันนะเด้อหลวงพ่อเอ้ยว่าอ่ามาบอกมาเกล่าว มาเข้าความฝันนะที่ซื้อคักๆเบิ่งให้หมดนี่หมดสิรู้ที่อยาก เอ่อลงเมื่ออยู่บ้านอยู่ซองกลับอุบลราชธานีบ้านเกิดเมืองนอกหมดแล้วครับพี่น้องผมอ่ามันมีโชคมีชัยนะบ่บานนะครับขันเนื้อบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะอ่าครับพี่น้องผมเออเพิ่นว่าเนื้อบ่ออกอย่าไปหวังเอออยู่ชื่อได้เงินมาใส่บ่แม่นนะครับขันเนื้อบ่ออกอย่าไปหวังนะครับพี่น้องผมเออเงินอยู่ฝากปลาปังเหย้าเพิ่นว่าผู้ตาว่าก็สิแม่นความเพิ่นล่ะครับพี่น้องผมอ่าพาพี่พาน้องมา รดน้ำนะครับหลังจากนั้นก็สิได้เดินทางไปนะครับอ่า ไปตั้งนอกไปทำธุระไปรดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่อะไร อ่าสมาชิกในครอบครัวนะครับพี่น้องผมอ่าพาเป็นรดน้ำดำหัว ไอ้ไอ้สรงน้ำพระนะครับอ่าหลังจากนั้นไปแล้วก็ พา เพิ่นไป หาเที่ยวขึ้นจังไดบ่ทันฮู้ดอกโอ้บ่ทันนะเพิ่นก็ว่าบ่อยากไปดอกอยู่บ้านนะอ้ายเพิ่นว่าเอ้าอยู่ก็อยู่วะ อืมจะไปใช้ดอกไปมันก็บ่ม่วนบ่มิ่นดอกอยู่บ้านเฮานี่ล่ะอยากกินหยังก็ซื้อไม่กินไม่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะบ่ เยี่ยมครับพี่น้องผมบ่ได้ไปไสมาไสนะครับลูกน้องก็อยู่ส่วนต่างหากตั้งหุ่นเจ้าของก็อยู่นี่ล่ะอ่าลูกน้องก็พากันกินกระจายอยู่พุ่นก็แวะไปเบิ่งเอา นะครับ บอกเอาเนี่ยนั่นบอกเลยบอกเจ เพิ่นบอกว่าเออเอาเนี่ย อ่าเบิ่งดีๆเบิ่งเห็นตัวใด เนี่ยอืมขอเอางวดนี่ล่ะบ่ต้องเอางวดหน้าเด้อวะบอกเพิ่นเพิ่นก็หัวเราะ เพิ่นว่า มันแม่นอยู่อ้ายบ่ซั่นว่า ก็เลยว่าเอาแม่นตัวว่า อืม เลยว่าเอา ทาแป้งทาหยังแน่ก็เลยว่าบอกเจเพิ่นทาแป้งทาแป้งนะอ่าทาทาแป้งให้ด้วยล่ะเออทาทาเบิ่งแน่ว่า ทาแป้งเบิ่งตัวดีๆเบิ่งเห็นบ่น่ะคันเห็นก็สิมึงเรื่องอยู่ละได้ยิ่งขึ้นแล้วคันเพิ่นให้แท้ๆว่า จักเห็นบ่เห็น แต่ว่าถ้าไปก็จักเห็นบ่เห็นว่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่ที่เพิ่นรู้จักได้ไรดอก ข่อยบ่มักเลขเนาะเพิ่นว่านางไม่ออกว่าเอา ก็เลยว่าเอา เบิ่งครับพี่น้องผมหลังจากนั้นมาครับ นี่ครับน้ำหอมก็มีทั้งกุมารทองอ่ากุมารทอง แน่เอากุมารทองลงน้ำแน่ลงน้ำป้าแล้วก็ อ่าเอาน้ำมนต์ไปรดหัวที่นอนที่นอนบ่ให้เหี่ยวใส่บอลเพิ่นว่า <laughs> มันแม่นอยู่บ่บ่ได้เหี่ยวใส่บอลเด้อหาว่ากันไปเล่นหลายเพิ่นว่า อ่าครับพี่น้องผมอ่า หลังจากนั้นครับพี่น้องพาพี่น้องไป เที่ยวเล่นในสงกรานต์นี้นะครับอ่า จักสิไปทางใดก็เลยว่าเอา อ่าสุดท้ายนี้มีสารบ่มีหยังคักครับพี่น้องผมคลิปหน้าจังว่ากันมาอยู่ยินเป็นสุขสงกรานต์ตลอดปีตลอดไปกดไลค์กดแชร์นิสานให้สวัสดีครับผม